ราคาทองคำจะเป็นอย่างไรนะครับ เมื่อล่าสุดเนี่ยเราเห็นว่าเงินเฟ้อนะ CPI เนี่ยออกมาต่ำกว่าคาดอีกแล้วนะครับ แล้วก็ราคาทองคำเนี่ยก็พุ่งขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วราคาทองคำเนี่ยหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรต่อ ถ้าอยากรู้ไปชมกันในคลิปนี้ครับ
ทองลงต่อคิวซื้อไม่ทัน ทองขึ้นต่อคิวขายไม่ไหว ซื้อขายทองคำแท่งกับ InterGOLD สบายใจ อยู่ที่ไหนก็ซื้อขายได้ผ่านระบบออนไลน์ โทร 02-222-0007 ได้เลย
สวัสดีครับพบกับผมครับไผ่เป็นเทรดเดอร์ InterGOLD นะครับ วันนี้เนี่ยมากันในรายการ กราฟทองมองขาดนั่นเองนะครับ มาแทนคุณเจมส์นะ ก็เจมส์เนี่ยตอนนี้ก็ไปเที่ยวอยู่นั่นเองนะครับนี่นะ ก็ส่งซูชิมาโม้ใหญ่เลยนะ ก็ขณะที่ส่งซูชิมาผมเนี่ยก็ต้องมาทำงานแทนนะ <laughs> ก็ประมาณนี้แหละก็เราก็มาออกรายการกันแทนนะ ผมก็พูดในรายการของเจมส์นะ วันนี้ก็สำหรับแฟนคลับของเจมส์เนี่ยก็ ถ้าชอบยังไงหรือไม่ชอบยังไงเนี่ยก็ผมก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะ วันนี้ผมก็มาปลอมตัวนะครับ <laughs> โอเค ก็อัปเดตให้ทุกคนเนี่ยที่ติดตามแฟนคลับของเจมส์มานะครับ ก็จะได้ไม่พลาดกันนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ล่าสุดเลยนะครับ มีข่าวอะไรบ้างในสัปดาห์ที่ผ่านมานะ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังนะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราจะพบว่ามันมีข่าวเนี่ยสำคัญเลยนะ จะมีเรื่องของเฟดนะครับ เฟดเนี่ยออกมาพูดนะครับ ก็ พูดอยู่มา2วันนะครับ วันอังคารวันพุธนะ โดยสรุปเนี่ยเป็นบวกต่อราคาทองคำนั่นเองนะ เพราะว่าเขาเนี่ยพูดถึงการจ้างงานอะไรอย่างเงี้ยนะ ซึ่งมันเป็นของสัปดาห์ก่อนนู้นนะใช่ไหมที่แบบว่าจ้างงานไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย เขาออกมาให้ความเห็นนะว่าเอ้ยเนี่ย เฟดเนี่ยไม่ได้ดูแค่เงินเฟ้อนะ เฟดเนี่ยดูเรื่องการจ้างงานเป็นหลักด้วยนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็พบว่าการจ้างงานมันเริ่มไม่ดีและต่อเนื่องมานะครับ เขาเริ่มกลัวว่ามันจะลามไป ก็คือเดือนถัดไปจะแย่กว่าเดิม เขาเลยบอกว่าจริงๆเนี่ยไม่ต้องกังวลนะ คือต่อให้เงินเฟ้อเนี่ยไม่ได้ลงมาที่ระดับเป้าหมาย 2% เนี่ยเขาก็สามารถที่จะลดดอกเบี้ยได้เหมือนกันนะ <laughs> พอพูดอย่างนี้ปุ๊บนะ ตลาดเนี่ยก็เคยคิดไปเลยนะว่าวันเดือนกันยาที่จะถึงเนี่ยลดดอกเบี้ยได้แน่ระดับ 90% เลยนะครับ จาก Fed Watch 2 นะ ก็ค่อนข้างมั่นใจเลยนะครับ แล้วก็ผมเนี่ยก็เชื่อว่าอย่างนั้นนะ เขาน่าจะใกล้ลดดอกเบี้ยแล้วเนาะ ก็เพราะว่าเราจะเห็นเดี๋ยวเราค่อยไปพูดกันใน Fund Flow นะ มันเริ่มเห็นว่า Fund Flow เริ่มไหลกลับมาในหุ้นในเอเชียด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวจะไปบอกว่าเพราะอะไร แต่โดยรวมเนี่ยเห็นว่าตลาดคิดเนี่ยกับทิศทางเงินที่ไหลเนี่ยค่อนข้างสัมพันธ์ไม่ใช่แค่ทองคำทุกตราสารเลย action แบบเดียวกันหมดก็คือคิดแบบนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถือว่าเชื่อถือได้นะครับเป็นแนวคิดที่เชื่อได้เพราะว่าตลาดน่าจะคิดมาดีแล้วนะครับประมาณนี้ก็ action ในทุกๆอย่างเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยรวมเนี่ยทำให้ ตรงนี้เนี่ยทองคำเนี่ยเป็นขาขึ้นที่น่าจะขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับหลังจากนี้ก็คือขึ้นเรื่อยๆอาจจะมีข่าวร้ายบางอย่างหรือเงินเฟ้อวันนี้อาจจะออกมาทำให้ตลาดผิดหวังสมมติวันนี้เงินเฟ้อมันมี PPI ใช่ไหมถ้าออกมาสูงกว่าคาดเนี่ยมันก็ทำให้ทองโดนทุบได้นะครับอะไรอย่างนี้แต่โดยรวมเนี่ยโดนย่อลงมาคือซื้ออย่างเดียวนะครับตรงนี้นะก็คือการปรับฐานที่เคยพูดมาก่อนหน้านี้เนี่ยมันจบแล้วนะครับหลังจากนี้มันจะเป็นแบบถ้าย่อลงมาคือย่อเพื่อจะขึ้นต่อย่อเพื่อจะขึ้นต่อเรื่อยๆแล้วมันจะไม่ปรับฐานนานคิดว่านะประมาณนี้เพราะว่าเนี่ยถ้าย่อลงมาไงก็ต้องแบบเข้าซื้อไปเสี่ยงเข้าซื้อทยอยซื้อประมาณเนี้ยนะ โอเคก็โดยรวมจะประมาณนี้ถัดมาเนี่ยก็จะเห็นว่าล่าสุดเมื่อวานเนี่ยก็จะเห็นว่าตัว CPI เนี่ยออกมาต่ำกว่าคาดใช่ไหมก็เป็นไปตามที่ เอาคืออะไรเป็นไปตามทฤษฎีนะก็คือพอการจ้างงานออกมาแย่ต่อเนื่องเนี่ยเงินเฟ้อมันก็จะเริ่มลงเองนะเพราะว่าผู้บริโภคเนี่ยเขาเนี่ยก็เสียความมั่นใจใช่ไหมเอ้ยก็แบบเหมือนคนเริ่มตกงานกันเนี่ยเริ่มเห็นเพื่อนตกงานก็ตัวเองก็หวั่นๆนะครับก็เริ่มประหยัดขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะเห็นว่าโอเคก็เงินเฟ้อก็จะเป็นธีมดีขึ้นเรื่อยๆเองนะถ้าคนตกงานมากขึ้นนะซึ่งตรงนี้โดยรวมเนี่ยก็เป็นบวกกับทองอยู่ดีนะครับ แต่วันนี้ก็จะเป็นตัวเลขเงินเฟ้ออีกตัวหนึ่งที่เป็นของภาคผู้ผลิตนะครับก็รอดูนะก็จริงๆภาคผู้ผลิตก็ควรจะ ไม่ควรจะขยายตัวดีนะครับก็รอดูว่าจะต่ำกว่าคาดไหมถ้าต่ำกว่าคาดทองก็คงขึ้นได้ต่อแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันก็ขึ้นมาเยอะแล้วนะอาทิตย์นี้ก็ จริงๆมันไม่ตลาดไม่ได้เซอร์ไพรส์มากนะเพราะว่ามันก็มีคนคิดทฤษฎีนี้มาประมาณนึงแล้วนะครับแต่ว่าเพราะฉะนั้นการที่ขึ้นมาอย่างเงี้ยไม่ได้ตกใจมากเพราะฉะนั้นผมคิดว่าต่อให้ออกมาต่ำกว่าคาดวันนี้นะทองขึ้นจริงแต่ก็คงแบบ ไม่ได้ขึ้นแบบ ทำ all time high เลยในคืนนี้นะครับนึกออกไหม all time high อยู่ที่แถวๆอะไร 24,300 เอ้ยไม่ใช่ 2,430 อะไรเหรียญอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม คิดว่าไม่ถึงนะครับคิดว่าไม่ได้ไปแรงขนาดนั้นอาจจะขึ้นได้ประมาณ10กว่าเหรียญอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะทรงๆนะครับแล้วก็ รอข่าวร้ายเกี่ยวกับพวกการจ้างงานออกมาย้ำว่ามันแย่ต่อเนื่องนะครับก็อาจจะเป็นเดือนถัดไปเลยอย่างเงี้ยจะเริ่มขึ้นแบบรุนแรง เพราะฉะนั้นเนี่ย ระหว่างนี้นะครับก็คือคนที่มีของคือถือไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับไม่มีอะไร เนาะเราอยู่ขาขึ้นใหญ่อยู่แล้วนะก่อนหน้านี้ก็แค่เป็นการปรับฐานให้เราเก็บของกันตอนนี้ก็คือแบบห้ามขายแล้วก็ถือลุ้นยาวๆเนาะ ข่าวถัดมาเนี่ยโอเคอันนี้ผมพูดไปแล้วนะครับเรื่องที่เฟดพูดนะครับ ก็ไม่มีอะไรข้ามไปเลยแล้วกันนะครับจะมีตัวของไต้หวันนะครับไต้หวันเนี่ยล่าสุดมีการอัปเดตเรื่อง CBDC นะครับเราจะเห็นว่าตอนนี้ CBDC นะใครที่ยังไม่รู้จักเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังนะครับก็คือ CBDC เนี่ยก็คือสกุลเงินนะที่รัฐบาลออกมาเป็นของประเทศประเทศนั้นแล้วก็จะอิงกับ digital currency มากขึ้นก็คือแบบเอาง่ายให้เราจินตนาการไปเลยว่าอนาคตเนี่ย ไอ้ที่เราใช้เงินกระดาษกันอยู่เนี่ยมันจะถูกแปลงไปเป็นเงินดิจิตอลหมดเราจะพยายามใช้เป็นรูปของดิจิตอลนะครับก็ ซึ่งโดยหลักการเนี่ยมันจะต้องโปร่งใสด้วยซึ่งเขาจะเอาบล็อกเชนมาจับนะครับโดยรวมมันจะคอนเซ็ปต์ประมาณนี้ซึ่งผมเชื่อว่าอนาคตก็น่าจะเป็นเทรนด์นั้นนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัวบล็อกเชนเนี่ยมันน่าจะมาอยู่แล้วแหละแต่ว่า ถามว่าวันนี้มันพร้อมไม่พร้อมอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องของวันนี้แต่ว่ายังไงเนี่ยผมว่าเขาดันไปตรงนั้นอยู่แล้วนะครับซึ่งพอไปถึงวันนั้นเนี่ยถามว่า มีผลต่อทองคำยังไงผมก็ต้องบอกว่า CBDC เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้คนเนี่ย เสียเขาเรียกพอคนไม่มีเงินกระดาษกันแล้วตอนนั้นรัฐบาลจะดันให้ทุกคนเนี่ยเลิกใช้เงินกระดาษนะครับเขาจะพยายามดันไปอย่างนั้นเนาะ เดี๋ยวถามว่าเอ้ยมันจะเลิกยังไงล่ะเดี๋ยวมันมีวิธีการนะครับอย่างจีนเขาก็ทำมาแล้วนะครับก็หลายประเทศก็ทำมาแล้วเขาก็พยายามผลักดันมีวิธีการเยอะแยะอย่างเช่นคุณใช้ด้วยเงินดิจิตอลนะคุณจะได้แบบส่วนลดคุณจะได้แบบเหมือนซื้อของได้ถูกลงได้นโยบายอัดฉีดอะไรเงี้ยนะเพราะฉะนั้นคนก็จะแห่กันมาใช้โดยเฉพาะแม่ค้าถ้าร้านขายของเนี่ยปรับตัวมาใช้กันมากขึ้นเรื่อยๆยังไงลูกค้าก็ต้องทำตามนะครับเพราะว่าคุณจะได้พอแม่ค้าทำอย่างนั้นอาจจะไม่ต้องเสียภาษีหรือเปล่าอะไรเงี้ยเนาะพยายามขับเคลื่อนแบบนี้สักพักหนึ่งคนก็จะเลิกใช้เงินกระดาษไปเองนะครับ แล้วแบงก์ก็จะไม่สนับสนุนให้ใช้อะไรเงี้ยมันก็จะค่อยๆหายไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าถ้าเป็นอย่างนั้นจริงนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือ ความโปร่งใสของคนในประเทศเนี่ยจะโดนมองเห็นหมดจากรัฐบาลรัฐบาลจะเห็นทิศทางของเงินคุณหมดทั้งหมดเลยคุณมีเงินมาจากไหนบ้างแท็กได้หมดนะมี Data โปร่งใสนะบนบล็อกเชนเห็นหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าเรื่อง privacy หรือความเป็นส่วนตัวเนี่ยหรือว่าใครที่มีเงินมืดอยู่นะครับ <laughs> ก็ต้องบอกว่าเซ็งแน่นอนนะครับเวลาผมเชื่อในหลักการของเต๋านะครับก็คือชีวิตเราเนี่ยมันจะต้องมีขาวดำนะครับแล้วก็มีความสมดุล ผมว่าไอ้ตัว CBDC เนี่ยมันทำให้ขาวเกินไปนะครับเหมือนกับว่าระบบการเงินของคนมันโปร่งใสเกินไปถ้าตามทฤษฎีนะ คำว่าโปร่งใสเกินไปเนี่ย มันก็อยู่กันไม่ได้หมายถึงว่า เหมือนน้ำใสเกินไปปลาก็ยังอยู่ไม่ได้ใช่ไหมอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเป็นอย่างนี้มันจะคนที่มีอำนาจในประเทศบางประเทศนะครับหลายๆประเทศก็จะมีอยู่แล้วกลุ่มคนที่เขาต้องการใช้เงินลับนั้นนะครับหรือว่า เขาไม่ชอบสิ่งนี้มันก็จะแบบไม่มีเงินกระดาษให้ใช้แล้วด้วยอ่ะ บอกว่าประเทศรัฐบาลบอกไม่สนับสนุนแล้วเลิกผลิตอะไรเงี้ยสมมตินะ เงินกระดาษก็จะเริ่มหายไปเรื่อยแล้วเขาทำยังไงครับ ตัวเลือกสุดท้ายที่เขาจะมีก็คือทองคำครับเพราะฉะนั้นเนี่ย CBDC พอมันมาเกิดขึ้นทั่วโลกเนี่ยมันจะมีเม็ดเงินที่ตรงนี้ย้ายมาหลบในทองคำก็คือแทนที่คุณจะเก็บในรูปเงินกระดาษก่อนหน้านี้คือเก็บอยู่นะคุณต้องมาเก็บในทองคำแล้วเพราะว่าทองคำเขาจะเลิกใช้กันแล้วนะครับคุณต้องย้ายมาเก็บในทองคำเพราะฉะนั้น demand น่ะมันจะเข้ามา ทำให้ กลายเป็นว่า ตัวทองคำจะเป็นตัวมา balance นะครับ balance ความเป็น privacy ของประชาชนแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าคุณเก็บในรูปทองคำเนี่ยรัฐบาลตรวจสอบไม่ได้มันก็จะมีเงินส่วนหนึ่งแหละที่รัฐบาลไม่รู้แล้วเอ้ยเงินคุณมาจากไหนมันก็จะประมาณนี้แล้วมันก็จะเกิดขึ้นทั่วโลกพร้อมๆกันนะครับมันก็เป็น demand ที่จะเข้ามาในส่วนของทองคำมากขึ้นอันนี้คือ แนวคิดของผมนะแต่ว่ามันจะมากหรือน้อยเนี่ยมันเป็นภาพใหญ่นะตรงนี้คือ CBDC มันไม่ได้เริ่มใช้วันนี้นะครับอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็ค่อยๆปรับใช้เรื่อยๆแต่ว่าแนวโน้มคนมันจะคิดอย่างนี้มันจะต้องหลบหนีจากหลบจากเงินธรรมดาเนี่ยมาหลบอยู่ในทองคำมากขึ้นเพื่อให้รัฐบาลไม่อยากตรวจสอบได้ไม่ใช่เพื่อไม่ให้รัฐบาลตรวจสอบได้ 100% อะไรอย่างเงี้ยนะประมาณนี้เนาะคอนเซปต์ก็คิดว่าน่าจะประมาณนี้ส่วน โอเคก็ อัปเดตมานี้แหละนะครับก็จะเห็นว่าทิศทางมันก็จะมีแนวโน้มถ้าบางคนเนี่ยมอง CBDC มาโลกเข้าสู่ดิจิตอลแล้วทองคำจะเลิกใช้ไหมอย่างนี้นะทองคำเป็น physical อยู่โลกกำลังเข้าสู่ดิจิตอลมันดูขัดกันนะแต่อย่างที่ผมบอกนะครับผมเชื่อในหลักการที่ว่ามันไม่มีอะไรไปสุดทางเกินไปนะครับถ้ามันเบ้เกินมันจะต้องมีบางอย่างที่มาคานมันเหมือนขาวกับดำนะครับ ที่ผมยกตัวอย่างไปนะหลักของเต๋าเนี่ยผมเชื่อว่ามันก็อยู่ในทุกเรื่องเรื่องนี้ก็เป็นหนึ่งในเรื่องนั้นก็คือถ้ามันเบ้เกินเนี่ยมันจะมีกลุ่มที่อยู่ไม่ได้นะครับกลุ่มคนนั้นอยู่ไม่ได้เนี่ยเขาก็ต้องหาวิธีที่จะ ทำให้ตัวเองอยู่ได้นะ <laughs> ประมาณนี้มันก็เป็นสิ่งที่คานอำนาจกันขึ้นมานะก็สิ่งนั้นก็คือคิดว่าทองคำก็เป็นหนึ่งในนั้นหรือว่าบิตคอยน์ตามหลักการก็ควรจะต้องเป็นอย่างนั้นนะ โอเคก็ ประมาณนี้แล้วกันนะก็ ถัดมาจะเป็นเรื่องของค่าระวางเรือนะครับในไทยเนี่ยพุ่งกระฉูดเลยนะครับก็จะเห็นว่ามันจะมี demand การส่งออกของจีนนะที่มากขึ้นเขาพยายามเทของออกมาซึ่งตรงนี้ก็จะเห็นว่าเป็นเรื่องของเงินเฟ้อนะจริงๆเดี๋ยวไปพูดต่อก็ได้นะว่าเงินเฟ้อจริงๆผมก็ยังพูดเหมือนเดิมว่าโดยระยะยาวเนี่ยมันน่าจะไม่ได้สวยหรูอย่างที่คิดนะแต่เราอยู่ในรูป stagflation แน่ๆก็คือ เศรษฐกิจไม่ดีแหละแต่เงินเฟ้อมันก็ไม่ได้ลงขนาดนั้นนะแต่ว่าต้องลดดอกเบี้ยซึ่งตรงนี้เนี่ยคือ key point ว่าทองคำจะขึ้นแรงมากๆนะครับประมาณนี้ ก็รอมาดูนะถ้ามาดูอย่างจีนเนี่ยจะเห็นว่า เรียกว่าอะไรอ่ะก็คือ เขาก็พยายามออกนโยบายนะครับในการควบคุมหรือพยายามพยุงตลาดหุ้นเขาอย่างที่ผมบอกนะครับตอนนี้เราเห็นข่าวร้ายในจีนมากแล้วก็รัฐบาลพยายามจะใช้นโยบาย ไม่ให้หุ้นจีนลงเยอะเพื่อต้องการให้คนเชื่อมั่นแล้วก็เวลาหุ้นลงเยอะคนมันก็ขาดทุนใช่ไหมมันก็ทำให้คนน่ะรู้สึกตัวเองจนลงมันก็ไม่อยากใช้จ่ายก็เศรษฐกิจก็เป็นภาพ จิตวิทยาที่แย่นะคนก็ไม่อยากใช้จ่ายเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเขาก็ไม่อยากให้เกิดอย่างนั้นซึ่งไม่มีใครอยากให้เกิดอย่างนั้นทุกประเทศไม่อยากให้หุ้นตัวเองลงแรงนะครับลงแรงมากๆเนี่ยเป็นข้อเสียต่อเศรษฐกิจด้วยนะครับ เราจะเห็นมีแต่ข่าวร้ายทั้งนั้นเลยใช่ไหมแต่ผมก็ยังเชื่อเหมือนเดิมนะครับและผมคิดว่าใกล้จะมาแล้วนะครับก็คือใกล้จะขึ้นแล้วตอนนี้เนี่ยยังถูกอยู่แล้วก็ยังซื้อได้นะครับแต่ว่า เราจะเริ่มเห็นเงินเริ่มไหลกลับเอเชียแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูในข่าวถัดไปนะ คือพูดถึงหุ้นอเมริกานะครับเราจะเห็นว่าหลังจากเฟดพูดนะครับหลังจากการจ้างงานแย่แล้วก็ล่าสุดเงินเฟ้อก็เริ่มต่ำลงใช่ไหม เชื่อไหมครับว่า NASDAQ โดนเทขายจากก่อนหน้านี้เนี่ยที่ตลาดไม่มั่นใจว่าเฮ้ย เฟดจะลดดอกเบี้ยตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับตลาดหุ้น NASDAQ นี่ขึ้นกระจายเลยนะครับเพราะอะไรเพราะเขารู้อยู่แล้ว NASDAQ เนี่ยไม่มีวันเจ๊งคือ NASDAQ เนี่ยเป็นหุ้น tech ที่หนี้น้อยคือหนี้มันน้อยอ่ะถามว่าบริษัทที่หนี้น้อยแล้วทำกำไรได้ต่อเนื่องเนี่ยตลาดมันก็เอาเงินไปพักเอาไว้นะครับเพราะมันรู้เขาไม่ค่อยกังวลว่ามันจะเจ๊งอ่ะพูดง่ายๆนะครับเพราะมันเจ๊งยากเพราะไม่มีหนี้ไงประเด็นก็คือตอนนี้โลกอ่ะกำลังเจ็บปวดนะครับสำหรับธุรกิจที่มีหนี้เยอะหรือธุรกิจเก่า ธุรกิจเก่าคืออะไรก็เหมือนที่บ้านเรามีทุกอย่างเลยนะครับอสังหาริมทรัพย์ปั๊มน้ำมันนะครับทุกอย่างเนี่ยที่ทำเนี่ยเรากู้มาทำหมดเลยใช่ไหมมันเป็นธุรกิจที่แบบต้องใช้เงินเยอะในการทำธุรกิจต้องกู้มาทำเยอะแต่ถ้าเป็นพวกไออะไรนะไอพวก AI พวก IT อ่ะไอพวกที่มันใช้ซอฟต์แวร์อย่างเงี้ยมันใช้แค่ซอฟต์แวร์อะมันไม่ได้ต้องกู้มาทำมากมายแล้วไม่ต้องขยายสาขาไงมันขายออนไลน์เข้าใจไหมมันไม่ได้มีหนี้เลยเหมือน Amazon อ่ะหนี้มันไม่มีเลยมันก็ไม่มีทางมีผลคือตลาดกลัวดอกเบี้ยจะคงสูงนานแล้วใครที่กระทบล่ะไม่ได้กระทบทุกธุรกิจนะครับ ธุรกิจ tech มันไม่กระทบเลยคือมันไม่ได้กังวลว่าดอกเบี้ยจะขึ้นไปดิฉันไม่ได้เป็นหนี้เยอะไม่เป็นไรเพราะฉะนั้นเนี่ย พอมีแนวโน้มว่าเฟดเนี่ยจะเริ่มลดดอกเบี้ยแล้วไอ้ความกังวลที่กังวลเนี่ยมันเป็นยังไงครับมันก็หายไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินมันก็เลยไหลกลับมาในกลุ่มธุรกิจที่มีความเสี่ยงด้านดอกเบี้ยสูงนานอ่ะ เข้าใจไหมก็คือธุรกิจเก่าทั้งหมดเลยที่มันมีหนี้เยอะๆที่เขากังวลเอ้ยมันจะรอดไหมวะดอกเบี้ยสูงนานขนาดนี้แล้วถ้าสูงนานต่อไปอ่ะมึงจะรอดหรือเปล่าอย่างเงี้ยคนเริ่มคลายความกังวลเงินมันเลยไหลกลับมานะครับ เพราะว่ามันถูกมากไงเดี๋ยวมันจะเริ่มเด้งซึ่งตรงนั้นก็จะเกิดจากอะไรครับหุ้นไทยจะเด้งนะเพราะว่าเราเป็นหุ้นธุรกิจเก่า เงินจะไหลกลับนะเดี๋ยวหลังจากนี้ผมเชื่อว่าเงินจะเริ่มไหลกลับแล้วหุ้นไทยเนี่ย bottom ไปแล้วคิดว่า bottom แล้วนะครับไอ้ตรงลงไปอะไรนะ 1,200 กว่าเนี่ยคือ bottom แล้วผมว่ามัน bottom แล้วก็คือตรงนี้ก็ยังถูกอยู่คือซื้อเนี่ยซื้อแล้วถือยาวๆหน่อยเนี่ยยังไงก็ขึ้นนะครับแล้วก็หุ้นจีนเนี่ยก็ถูกแล้วเห็นเขาข่าวร้ายเยอะๆอย่างเงี้ยนะผมว่าใกล้จะขึ้นแล้วถ้าเฟดลดดอกเบี้ยจริงอะไรเงี้ยสุดท้ายเนี่ยพวกนี้ขึ้นนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยเริ่มคลายความกังวลแล้วว่าเฮ้ยไอ้พวกที่เป็นหนี้เยอะๆธุรกิจเก่าเนี่ยมันหมดความเสี่ยงแล้วพอดอกเบี้ยลงแล้วมันไม่เจ๊งแล้วอะไรแบบเนี้ยนะ โอเคก็เกิดอย่างนี้ทั่วโลกนะครับแล้วก็ทุกคนก็ดีใจหมดเมื่อเฟดกำลังจะลดดอกเบี้ยเศรษฐกิจเขาไม่ดีกลายเป็นทุกคนดีใจนะ <laughs> ทุกคนเนี่ยกังวลมากเหมือนแบงก์ชาติเรานะไม่กล้าลดดอกเบี้ยนะเพราะว่า อเมริกาไม่ยอมลดเลยแข็งมากแล้วเราไปลดเนี่ยมันแสดงความอ่อนแอมากนะครับเขาก็ไม่อยากทำอย่างนั้นเพราะงั้นค่าเงินเราก็จะเริ่มคุมเขากลัวควบคุมไม่ได้แล้วกันนะแต่ว่ามันก็เป็นแค่การกังวลนะครับแล้วก็เราไม่อยากทำอะไรมันเสี่ยงนะประมาณนั้นก็ ถ้าอเมริกาเริ่มลดดอกเบี้ยหน่อยผมว่าเดี๋ยวเราก็จะเริ่มลดดอกเบี้ยได้มันก็คลายความกังวลกันหมดนะทุกคนก็ happy ประมาณนี้เนาะ หุ้นไทยก็ไม่ได้มีความกังวลอะไรมันก็น่าจะขึ้นได้แล้วนะประมาณนั้น โอเคก็ถัดมานะครับเรามาดูในเทคนิคกันดีกว่าเดี๋ยวผมจะเริ่มไล่ตั้งแต่น้ำมันเลยนะเราจะเห็นว่าน้ำมันมันขึ้นเห็นไหมคือ อย่างที่บอกไปนะครับหลังจากนี้เป็นรูปของ stagflation ก็คือเงินเฟ้อไม่ได้ลงไปตามเป้าที่เฟดพูดหรอก แต่ว่ามันต้องลดดอกเบี้ยแล้วเพราะว่ามันเริ่มไม่ไหวแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คาดว่าตรงนี้เป็นคำตอบที่ทองคำชอบมากก็คือเป็นรูปของ stagflation เงินเฟ้อสูงนะครับ แต่ว่า เขาเรียกอะไรอะเศรษฐกิจเนี่ยไม่ดีนะครับ มันก็จะเรียกว่า stagflation เป็นภาพที่ยากมากนะครับ แบบแก้ยากนะครับ ก็ต้องทนกันไปนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทองคำได้เปรียบทุกทรัพย์สินได้เปรียบที่มันเป็น hedging กับการเสื่อมค่าของสกุลเงินนะ เพราะว่าเขาจะพยายามอัดฉีดเงินเข้ามาเพื่อพยุงเศรษฐกิจในขณะเดียวกันเงินก็เฟ้อด้วยนะครับ ประมาณนี้ก็ โอเคก็ต้องทนกันไปนะ สุดท้ายเงินเฟ้อจะลงได้เองนะครับ เมื่อคนตกงานเยอะถึงจุดหนึ่งนะ มันก็จะซึมกันไปเลยนะ คนไม่อยากใช้จ่ายเดี๋ยวมันก็เงินเฟ้อลงประมาณนี้ โรงงานเจ๊งอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเริ่มแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะก็หดหู่นะ มันก็จะเริ่มไม่ค่อยมีการสั่งของมาผลิต ราคาของก็เริ่มถูกลงไปเอง อะไรอย่างนี้นะ อย่างน้ำมันขึ้นอยู่เนี่ย เดี๋ยวพอคนเริ่มแบบไม่เที่ยวไม่เริ่มไม่ใช้จ่ายไม่บินกันนะครับ มันก็จะเริ่มไม่มีดีมาลดลง สุดท้ายก็ทำให้ ราคาน้ำมันเนี่ยมันก็ไม่ได้ขึ้นแบบนี้มันก็จะซึมลงนะครับ โอเค ก็ปัจจุบันนี้ยังไม่เกิดภาพนั้นนะ มันแค่คิดว่าจะเกิดนะ เพราะว่ามันเริ่มเห็นภาพไม่ดีของอเมริกาแล้ว แต่มันยังไม่เกิดนะครับ <laughs> ประมาณนี้เนาะ มันก็จะเป็นทรงนี้ อันนี้ผมพูดไปใน อนาคตนะ ซึ่งราคาทองคำมันจะต้องมาจากข่าวอนาคตใช่ไหมก็ประมาณนี้ก็รอฟังข่าวประมาณนี้ในอนาคตนะครับ เดี๋ยวมันก็จะ ขึ้นเองนะครับ ประมาณนี้สำหรับทองคำ มาดูสำหรับหุ้นไทยนะครับ ก็จะเห็นว่าผมเอาไว้เปิดให้ดูเพราะทุกคนเนี่ยน่าจะลุ้นกันแล้วก็ได้ยินข่าวร้ายเยอะนะ มีแต่คนว่าหุ้นไทยแย่มากเลยนะครับ แล้วก็พี่สูงบ้างนะครับ อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่โดยรวมนะบอกเลยว่าตรงนี้บอททอมไปแล้วนะครับ ผมว่าตรง 1,280 เนี่ยแถวๆเนี้ยนะครับ มันคือฐานแล้วนะครับ ก็คิดว่าไม่แย่ไปกว่านี้แล้วเนาะ เมื่อไหร่ไทยอเมริกาลดดอกเบี้ยปุ๊บแล้วเราลดดอกเบี้ยตามนะครับ ยังไงก็ตรงนี้ก็คือจบแล้วนะ ถ้าไม่ได้มีข่าวพลิกโผนะครับว่าอเมริกาไม่ลดดอกเบี้ย เพราะเศรษฐกิจแข็งกลับมาแข็งแกร่งอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเคเราเนี่ยรอดแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ใครซื้อตรงนี้เนี่ยก็ค่อนข้างโอเคนะ ถ้ามันขึ้นมาสัก 1,500 ได้นี่ก็กำไรแล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่าโอเคเลย ถ้าภายใน 3-4 ปีข้างหน้านะขึ้นมา 1,500 เนี่ย คุ้มแล้วนะครับ หลายเปอร์เซ็นต์อยู่นะ ประมาณแบบ 20% ได้นะครับ ก็ โอเคนะว่า3 ปี 20% ก็ไม่แย่เลยนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ก็ถือว่า ค่อนข้าง น่าสนใจ หุ้นจีนก็เหมือนกันนะ ผมเปิดให้ดูนะ หุ้นจีนจริงๆจริงๆถูกกว่าหุ้นไทยอีกนะ แต่ว่าความเสี่ยงมันจะมีเรื่องของ สงครามการค้าอะไรพวกนี้นะ แต่ว่าโดยรวมผมว่ามันก็พูดมาเยอะแล้วนะ มันก็ชินแล้ว มันไม่ลงกว่านี้เท่าไหร่แล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการซื้อตรงนี้ไม่ได้แย่เลยเหมือนกันนะครับ ก็ โอเค <laughs> ก็คือผมชอบนะ ใครจะซื้อก็ได้แล้วกันนะ ก็ควรมีติดพอร์ต พูดง่ายๆนะครับ ประมาณนั้น ส่วนมาดูของทองคำเนี่ยเราก็จะเห็นพูดมาหุ้นไทยดีหุ้นจีนดีเนี่ยเอ้ยทองคำดีไหมเนี่ยก็ต้องบอกว่าตัวทองคำเนี่ยจะดีเพราะว่าทองนอกจะขึ้นแรงนะไอตัวทองดอลลาร์จะขึ้นแรงแต่ว่าไอตัวที่เป็นเงินบาทเนี่ยมันจะแข็งนะครับก็หลังจากนี้จะเป็นธีมแข็งค่าแล้วก็อาจจะพยายามแข็งเรื่อยๆนะครับ ถ้าไม่ได้เกิดวิกฤตอะไรในประเทศไทยซึ่งผมก็ไม่เห็นนะครับตอนนี้ไม่เห็นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คิดว่าเงินบาทน่าจะเป็นธีมแบบแข็งค่าเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้น มันจะกดดันทองแท่งหน่อยนะครับแต่โดยรวมก็จะขึ้นอยู่ดีเพราะว่าทองนอกจะขึ้นเรื่อยๆนั่นเองขึ้นแรงกว่าพูดง่ายๆนะ ประมาณนั้นนะประมาณนั้นก็ถ้าใครอยากได้กำไรเยอะหน่อยก็ต้องเป็นทองนอกนะครับถือเป็นทองนอกจะกำไรเยอะกว่าแต่ว่าถ้าใครอยากจะ play safe ว่า ผมผิดนะครับแบบเฟด ไม่ได้จะลดดอกเบี้ยปีนี้เผื่อจะมีแบบมันก็เป็นไปได้นะอย่างเช่นเงินเฟ้อสูงมากๆกลับมาหลังอย่างนี้สมมติน้ำมันขึ้นแรงนะแล้วเงินเฟ้อสูงมากเนี่ย เป็นไปได้นะครับว่าเขาอาจจะไม่ได้ กั้นใจไม่ลดดอกเบี้ยก่อนนะเอามันก็เป็นไปได้นะก็ต้องดูกันนะถ้าเป็นอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยไอคนที่ถือทองแท่งมันก็จะปลอดภัยนะเวลาทองลงมันก็จะไม่ค่อยลงนั่นเองนะประมาณนั้น โอเคก็คือคนที่อยากเล่นปลอดภัยหน่อยอ่ะก็เป็นทองแท่งแต่ถ้าใครที่เฟี้ยวหน่อยอยากจะแบบลุ้นหน่อยเก่งหน่อยเนี่ยก็ทองนอกจะค่อนข้างได้เปรียบแล้วกันนะช่วงนี้นะประมาณนี้ โอเคก็ถ้ามาดูกลยุทธ์เนี่ยผมก็ต้องบอกว่าแนวต้านเนี่ยจริงๆผมไม่อยากจะมองแถวตรงนี้เลยนะเพราะจริงๆขาขึ้นใหญ่มันมาแล้วคือมันมานานแล้วแล้วทีนี้เราคือช่วงนี้มันปรับฐานคิดว่าเสร็จแล้วเพราะหลังจากนี้นะอย่างมากเนี่ย คือขึ้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องขายนะครับขึ้นมาเนี่ยก็คือเรียกว่าไง ก็คือ ขึ้นเรื่อยๆขึ้นมาคุณก็ไม่ต้องดีใจมากคือมันแค่เป็นแบบการเริ่มต้นนะครับการเริ่มต้นขึ้นของภาพช่วงนี้ที่เศรษฐกิจทั่วโลกมันไม่ดีพร้อมกันแล้วนะครับก่อนหน้านี้มันจะแบบไม่ดีหลายประเทศยกเว้นอเมริกาแต่ตอนนี้มันเริ่มไม่ดีพร้อมๆกันแล้วทั่วโลกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีเหตุผลเลยที่เราจะรีบขายตอนนี้นั่นเองนะก็ พูดได้ว่าไงเดียก็ ไม่มีแนวต้านแล้วกันสำหรับผมเนี่ยผมให้ไปก็ได้นะก็คือแนวต้านเก่านะก็คือ 2,000 เท่าไหร่เนี่ยไอ้ 2,000 เดี๋ยวผมลบเลขนี้ออกไปก่อนนะพอดีเลขนี้ไม่ได้อยากจะใช้นะก็คือ 2,000 เท่าไหร่นะ 2,450 นะประมาณนี้ก็จะเป็นแนว all time high เก่านั่นเองซึ่ง ผมเชื่อว่า หลังจากนี้นะก็เดือนนี้เดือน7ใช่ไหม8 9อีก2เดือนเฟดลดดอกเบี้ยเนี่ยก็ คิดว่า 2,450 เนี่ยน่าจะมานะครับน่าจะมาก็แต่ระหว่างทางอาจจะมีย่อๆอะไรบ้างนะแต่สุดท้ายคิดว่ามานะครับแล้วก็ ถามว่าเอ้ยมันจะมีโอกาสที่จะไม่มาไหมต้องพูดในแง่ข่าวร้ายนะไอ้ข่าวที่จะไม่มาเนี่ยก็ต้องดูว่า PPI เดือนนี้เป็นยังพรุ่งวันนี้เป็นยังไงเราก็จริงๆหลักๆเคยดูเดือนหน้านะว่าการจ้างงานเขาเนี่ยมันแย่ขึ้นไหมหรือมันดีกว่าเดิมนะเผลอๆเนี่ยมันแย่เบ้าเดือนนี้เดือนถัดไปกลายเป็นดีอย่างเงี้ยก็จบเหตุเหมือนกันมันก็จะแบบไม่ได้ขึ้นเร็วขนาดนั้นแต่ว่าถึงแม้ว่าจะไม่ได้ขึ้นเร็ว ขนาดนั้นนะมันก็จะขึ้นอยู่ดีนะครับขึ้นกว่าไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยโอเคเราไม่ต้องไปกังวลมากนะมันอาจจะมีข่าวระยะสั้นที่ทำให้เราเนี่ยกังวลแต่ว่าโดยรวมเนี่ยมันมาถูกทางแล้วก็คือมันแค่หรือช้าหรือเร็วอะที่จะขึ้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักการตอนนี้เนี่ยก็แค่ หาจังหวะที่ถ้ามีข่าวตกใจให้มันลงเนี่ยคุณก็เข้าไปซื้อเลยนะครับประมาณนี้เนาะก็อย่างตอนนี้เนี่ยถามว่าเอ้ยตรงนี้ซื้อได้ไหมก็ต้องบอกว่าโอเคโอ้โหผมบอกให้ซื้อมาแบบนานมากแล้วมันขึ้นมาตรงนี้ ก็ต้องบอกว่าซื้อได้แต่ว่า มันสำหรับคนที่ไม่มีของซื้อได้คนที่มีของอะคือไม่ซื้อแล้วคนที่มีของคุณมีทุนดีแล้วคุณก็แค่ถือไปสำหรับคนไม่มีของเนี่ย ผมว่ารอดูคืนนี้เผื่อมีจังหวะว่า PPI อาจจะออกมาดีกว่าเขาเรียกอะไรเงินเฟ้อสูงกว่าคาดเนี่ย ก็คือคุณรอดูข่าวที่ทำให้คนตกใจระยะสั้นน่ะแล้วคุณก็เสี่ยงซื้อเข้าไปเลยอะไรประมาณเนี้ยนะหลักการง่ายๆประมาณนี้มันผมว่าถ้ามันจะลงคืนนี้ก็ ผมว่าอย่างเก่งก็น่าจะแบบ 2,385 ก็คือมันคงแบบหลุด 2,400 แล้วก็ตกใจลงมาได้ประมาณ15เหรียญอย่างมากนะ ไม่น่าจะไปกว่านี้ไกลแล้วก็เราก็ต้องเข้าซื้อแหละอันนี้แต่จะเป็นไม้เขาเรียกว่าอะไรนะคนเข้าซื้อตรงนี้คุณต้องเข้าใจว่าคุณเป็นคนเล่นสั้น นะครับแล้วก็ คุณก็ต้องรู้ว่าต้นทุนที่คุณได้มามันไม่ดี คือมันไม่ได้ดีกว่าคนส่วนใหญ่อะนะเพราะว่าคนที่เขาเล่นยาวจริงเขาต้องซื้อมาจากข้างล่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยครั้งที่คุณซื้อตรงนี้คุณต้องซื้อไม่เยอะนะหลักการคือต้องซื้อแบบ 10% น่ะคุณต้องไม่ซื้อเกิน 10% ของพอร์ตเพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะรู้ว่ามันขึ้นนะแต่ว่ามันไม่ใช่ว่าทุกอย่างมันต้องอยู่ที่การบริหารหน้าตักนะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่ผมย้ำแล้วก็ สอนทุกคนตลอดนะครับ คือการที่เราสำคัญกว่าการรู้ว่าขึ้นหรือลงเนี่ยคือการรู้ว่าตัวเองควรซื้อเยอะเท่าไหร่ณเวลานี้หรือขายเยอะเท่าไหร่ณเวลานี้อันนี้คือสำคัญกว่านะอย่างเงี้ยพอเราซื้อไป 10% ตรงเนี้ยเกิดมันผิดแล้วมันลงต่อเนี่ย เราก็ไม่ถือว่าเราผิดเพราะเราซื้อน้อยมากเรายังอยากให้มันลงเพิ่มเลยเพราะจะได้ซื้อเพิ่มใช่ไหมแต่ถ้ามันขึ้นเนี่ยคุณก็ถือว่าคุณโชคดีแล้วที่คุณยังมีของบ้างเพราะว่าถ้าคุณ ก็ยังดีกว่าคุณไม่มีเลยเพราะจริงๆมันลงมามันอยู่ต่ำตั้งนานคุณไม่ซื้อคุณมาซื้อตรงนี้แล้วคุณยังได้กำไรก็คุณโชคดีมากแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย แนวคิดแบบนี้ก็คือมันทำให้คุณปลอดภัยแล้วก็แนวโน้มถ้าคิดได้อย่างนี้นะมักจะกำไรคนที่คิดอย่างนี้ได้นะเราต้องควบคุมความโลภความกลัวของตัวเองนะครับ จริงๆตัวเลขตรงนี้ผมไม่อยากจะจริงๆผมต้องออกนะคือ ผมลืมออกเฉยๆจริงๆมันก็คือประมาณ 2,385 นะก็คืออย่างเก่งคืนนี้คงลงได้ประมาณนี้แหละ ไม่น่ามากกว่านี้แล้วก็คุณก็เสี่ยงซื้อเอานะครับประมาณนี้ ง่ายๆไม่มีอะไรนะครับก็ โอเคแต่ว่าเชื่อว่านะสำหรับทองแท่งถ้าสมมติว่าคืนนี้เงินเฟ้อออกมาสูงจริงอะนะครับ เชื่อว่าน่าจะทองลงมา 2,385 จริงนะแต่เงินบาทน่าจะอ่อนนะนึกออกไหมเพราะว่ามันเหมือนมันผิดมันเขาแบบ ตอนนี้ตลาดเนี่ยไม่ได้คิดว่าเงินเฟ้อจะดีดขึ้นขนาดนั้นแหละนะแต่ว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยมันทำให้เงินบาทเนี่ยผิดหวังไงมันจะเด้งขึ้นนะอ่อนค่ากลับมา เพราะฉะนั้นเนี่ยทองไทยก็คงลงไม่เยอะมากผมก็เลยไม่อยากจะบอกว่าเอ้ยคนถือมาต้องมาขายมาอะไรคุณไม่ต้องทำอะไรนะคนถือมาเนี่ยคุณถืออย่างเดียวนะครับถืออย่างเดียวเลยก็สบายๆมันอาจจะมีลงมาคุณไม่ต้องผิดหวังนะครับก็ ลงคุณอาจซื้อเพิ่มก็ได้ หรือไม่ก็คุณก็ไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องดูนะครับไม่ต้องกังวลแล้วก็ นานๆเปิดมาทีอ่ะก็กำไรมันก็จะค่อยขึ้นเรื่อยๆเองนะ ประมาณนี้ถือว่าคุ้มแล้วคือเราแค่หาทางที่คุ้มที่สุดแต่ไม่ได้กำไรเยอะที่สุดแล้วกันบางทีเราขายแล้วลงมาซื้อ แล้วบังเอิญขึ้นต่ออันนี้มันคุ้มกว่าใช่ไหมแต่ มันไม่ทำมีทางที่เราจะจับจังหวะอย่างนั้นได้ตลอดเวลานะครับตอนนี้เนี่ยถือเฉยๆมันจะคุ้มมากกว่าแล้วกันนะโอเคก็กลยุทธ์เนี่ยผมก็พูดชัดแล้วนะครับประมาณนี้เนาะก็ ถึงแม้ว่าจะขึ้นไป 2,450 ก็ไม่ต้องดีใจนะครับก็เฉยๆนะก็คือมันจะขึ้นอีกนะมันเป็นแนวต้านจริงอาจจะมีการตบลงบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสั้นๆนะครับหลังจากนั้นเดี๋ยวมันก็ขึ้นใหม่เนาะก็ไม่ต้องแบบแปลกใจหรือว่าต้องรีบขายมันจะกลับลงมาที่ 2,300 อย่าไปคิดอย่างนั้นนะ <laughs> มันไม่ใช่นะโอเคก็คิดว่าทุกคนเนี่ยคงจะได้กลยุทธ์กันไปแล้วนะครับก็ผมก็ฝากไว้เท่านี้นะฝาก InterGOLD YouTube ช่องนี้ด้วยนะครับใครยังไม่ Subscribe เนี่ยก็ช่วย Subscribe กันด้วยให้ไปถึง100,000 sub เลยนะเป็นกำลังใจให้กับทองคำเป็นขาขึ้นสวัสดีครับบ๊ายบาย